ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเรามาโครงการรักการอ่านเพื่อต่อยอดสิ่งที่เกิดจากจินตนาการที่แท้จริงของนักเรียนที่โรงเรียนขัวแค่นะคะ จังหวัดเชียงรายนะคะ วันนี้เราอยู่กับนักเรียนซึ่งจริงแล้วเนี่ยเป็นงานต่อเนื่องจากโครงการรักการอ่านของสพทนะคะ เสริมเรื่องของ learning loss นะคะ สิ่งที่เด็กได้ใช้จินตนาการบวกกับของคุณครูที่สร้างแรงบันดาลใจให้เด็กต้องสร้างเรื่องนิทาน ซึ่งชื่อเรื่องนิทานนี้น่าสนใจมากเลยคือเจ้าเสือยอดกตัญญูนะคะ และเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าเรื่องนี้เริ่มต้นมาจากอะไรบ้างนะคะ จากหนังสือนิทานกี่เล่ม แล้วออกมาเป็นเจ้าเสือยอดกตัญญูของนักเรียนทั้งสามคนนะคะ
ผมชื่อเด็กชายนพดลแสงดีครับ
ผมชื่อเด็กชายธีรศักดิ์ สายเมืองครับ
ผมชื่อเด็กชายกุลวัฒน์ แสงดีครับ
แล้วก็สิ่งที่อยากจะเล่าเรื่องราวของเจ้าเสือยอดกตัญญูเนี่ยเริ่มต้นจากหนูอ่านนิทานเรื่องอะไร
เจ้าโจรขโมยเสื่อครับ เพราะว่าในเรื่องมันดุร้าย แล้วก็พวกเราเอามาดัดแปลงให้มันเป็นตัวดี กตัญญูและซื่อสัตย์ครับ
ของหนูนี่ตัวละครคือตัวไหนชี้ด้วยเลย
หมอสมุนไพรครับ เอามาจากแพทย์นายแพทย์คางคกครับ เพราะมันชอบช่วยเหลือผู้อื่นครับ
กุลวัฒน์เลือกตัวละครเรื่องอะไร
หมาป่าครับ
เออแล้วจากตรงสามตัวละครตรงจุดนี้แล้วก็เกิดมาเป็นเรื่องราวชื่อเรื่องเรื่องนี้เรื่องอะไรเอ่ย
เจ้าเสือยอดกตัญญูครับ
เนื้อเรื่องเป็นยังไงบ้าง
มีวันหนึ่งหมอสมุนไพรได้เข้าป่าไปหาสมุนไพรเพื่อมารักษาแม่ ในขณะนั้นเองหมอสมุนไพรได้ยินเสียงสัตว์ที่น่าสงสารขอความช่วยเหลือ และหมอสมุนไพรได้เดินตามเสียงและได้เจอเสือตัวหนึ่งที่ได้บาดเจ็บที่ขาหลังข้างซ้าย หมอสมุนไพรจึงถามว่า เจ้าไปโดนอะไรมา เสือจึงเล่าว่า ข้าได้ไล่กระต่ายอยู่ตัวหนึ่ง มันได้วิ่งหลบไปในโพรง แต่ข้าไม่เห็นกับดัก ข้าเลยเหยียบใส่กับดัก มีวันหนึ่ง หมอสมุนไพรได้เข้าป่าหาสมุนไพรอีกครั้ง ในขณะนั้นเองมีหมาป่าตัวหนึ่งที่จะจ้องทำร้ายหมอสมุนไพร และมีเสือเข้ามาช่วย เสือได้พูดกับหมาป่าบอกว่า เจ้าปล่อยมนุษย์ผู้นี้ไปเลย เขาเคยช่วยชีวิตข้าไว้ ข้อคิดที่ได้จากเรื่อง หนึ่ง ช่วยเหลือผู้อื่นโดยไม่หวังผลตอบแทน สอง ใช้ชีวิตอย่างมีสติไม่ประมาท
พอ ครูเกตได้เห็นรู้สึกปลื้มใจมาก เด็กนักเรียนเล่าเรื่องราวออกมา ได้อย่างคือเป็นจินตนาการที่เขา ไม่ต้องใช้ความจำอ่ะแต่เขาใช้ความรู้สึก ในการที่ผูกเรื่องราวของสามตัวละคร ตรงจุดเนี้ยเกิดความประทับใจของทุกคน มีโปรเจกต์ตรงจุดเนี้ย แต่เป็นโปรเจกต์ที่พอเราเห็นแล้วเรารู้สึกยังไงเนี่ย
ภูมิใจครับที่ทำออกมาแล้วมันดีครับ
แล้วตัวไหนที่หนูวาด
หมาป่าครับ
อ๋อแล้วหนูวาดเองทุกหน้าเลยไหมลูก
มีเพื่อนช่วยวาดครับ
แล้วใครระบายสีให้
เพื่อนในห้องระบายครับ
แสดงว่าเล่มนี้เป็นเล่มรวม ของทั้งห้องเลยใช่ไหมคะ ตัวละครมีทั้งหมดสี่ตัวแล้วของผมล่ะลูก
ผมวาดเสือกับกระต่ายครับ
ทุกทุกหน้าเลยใช่ไหม
ถ้ามันยาก ถ้าเราช่วยกันทุกคนมันก็จะเสร็จได้ครับ
สิ่งที่ยากถ้าร่วมกันช่วยกันก็จะเสร็จได้เสร็จได้พร้อมความอะไรด้วย ภาคภูมิใจ อันนี้เกิดจากเรื่องที่เราอ่านแล้วต่อยอด
สามเล่ม
สามเล่มแล้วรวมเล่มที่เกิดความภาคภูมิใจ ร่วมกันของทั้งเขตพื้นที่ด้วยซ้ำไปนะคะ วันนี้ เจ้าเสือยอดกตัญญูจะเป็นหนังสือเล่มแรกที่เกิดจากการต่อยอดโครงการรักการอ่านของสพทเรา แล้วก็จะมีเล่มต่อต่อไปที่โรงเรียนอื่นอีกเช่นกัน สามคนนี้เป็นจุดเริ่มต้นที่สำคัญที่ทำให้เกิดการต่อยอดจินตนาการของเด็กอย่างไม่มีที่สิ้นสุดค่ะวันนี้มีเพียงเท่านี้ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ กับผมสมบูรณ์ธรรมลังกาผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงรายเขตหนึ่งนะครับจากนโยบายการแก้ปัญหา Learning Loss นะครับสพทเดินหน้าไม่หยุดต่อยอดห้องสมุดนะครับพัฒนาการเรียนรู้ของนักเรียนด้วยการอ่านนะครับถือว่าเป็นนโยบายที่มีความสำคัญทั้งผู้บริหารและก็ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องขับเคลื่อนด้วยการหนึ่งคือคือประกาศเป็นนโยบายกลยุทธ์การบริหารจัดการนะครับห้ารอสู่นิสัยรักการอ่านนะครับแก้ปัญหาภาวะถดถอยทางการเรียนรู้นะครับสถานศึกษาได้นำไปขับเคลื่อนและก็ไปพัฒนาต่อยอดถึงสถานศึกษาทุกโรงเรียนนะครับเราจะประสบความสำเร็จและก็จะจับมือนะครับเดินไปด้วยกันในการที่จะแก้ปัญหาเรื่องนี้นะครับให้สำเร็จและให้รู้เรื่องจึงขอขอบคุณทางสพทนะครับที่ให้โอกาสก็ได้ดำเนินการขับเคลื่อนนะครับให้เกิดเป็นรูปธรรมอย่างแท้จริงนะครับ
สวัสดีครับผม นายสุภสิทธิ์ลือชาผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านขัวแคร่นะครับในส่วนของโรงเรียนนะครับที่เราได้ดำเนินการก็ได้มีการจัดห้องสมุดนะครับคือทำห้องสมุดให้เป็นห้องสมุดที่มีชีวิต เพื่อที่จะเอื้อต่อ การเรียนการสอนและก็การเข้าใช้บริการของผู้เรียนเราได้มีการส่งเสริมสร้างขวัญและกำลังใจให้กับ ครูและนักเรียนเช่นมีการประกวดเนื่องในวันสำคัญหรือ จะเปิดโอกาสให้นักเรียนเข้าไปใช้บริการในห้องสมุดนอกจากนั้นนะครับโรงเรียนบริหารจัดการภายใต้ที่เราใช้โปรแกรม เอส ซี เอส นั่นก็คือเริ่มต้นจากโรงเรียนมีแผนงานมีโครงการให้ครูได้นำกิจกรรมนี้ลงสู่การปฏิบัติและลงไปสู่ผู้เรียนก็จะมีมุมการอ่านตะกร้าหนังสือ มีอยู่ในทุกระดับชั้นเรียนผมคิดว่ามันเป็นกิจกรรมที่ดีเพราะว่าตลอดระยะเวลาสองปีที่ผ่านมา ในช่วงที่เกิดโควิดนะครับนักเรียนเราไม่ได้เรียนเต็มที่ก็จะเกิดภาวะการถดถอยทางการเรียนรู้ เพราะฉะนั้นสิ่งที่สพฐจัดโครงการนี้ขึ้นมาก็เป็นการเติมเต็มฟื้นฟู นะครับให้นักเรียนได้มีกิจกรรมนะครับได้สันทนาการขับเคลื่อนต้องขอขอบคุณสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานขอบคุณสำนักงานเขตพื้นที่ที่ได้ให้โอกาส ขอบคุณท่านศึกษานิเทศที่คอยชี้แนะส่งเสริมและก็สนับสนุนท้ายที่สุดก็ต้องขอบคุณคณะครูครับที่ได้ร่วมมือกันจัดกิจกรรมส่งเสริมนิสัยรักการอ่านเพราะมันจะเป็นพื้นฐานให้นักเรียนได้มีความรู้และมีทักษะในการดำรงชีวิตต่อไปนะครับ วันนี้ต้องขอขอบคุณเป็นอย่างยิ่งครับผมขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวนุชนาถแสนศรีครูผู้สอนโรงเรียนบ้านขัวแค่ค่ะ จัดการเรียนรู้เพื่อลดภาวะถดถอยทางการเรียนรู้ หนุนนิสัยรักการอ่านของนักเรียน โดยในห้องเรียนนั้น ทุกห้องเรียนคุณครูจะต้องมีมุมรักการอ่านให้กับนักเรียน โดยได้รับการสนับสนุนหนังสือที่น่าสนใจ และถูกสับเปลี่ยนอยู่เสมอทุกสัปดาห์ จากกิจกรรมห้องสมุดภายในโรงเรียนของเรา ให้นักเรียนได้อ่านหนังสือ และได้ต่อยอดทำกิจกรรมต่างๆ ร่วมกับกิจกรรมห้องสมุดและกิจกรรมภายในห้องเรียนค่ะ โดยการสนับสนุนต่างๆ จะมาจากท่านผู้บริหารของโรงเรียน ในโครงการของโครงการส่งเสริมนิสัยรักการอ่านโดยตรงเลยค่ะ ซึ่งโครงการนี้นะคะนับว่าเป็นโครงการที่ส่งเสริมให้นักเรียนของเราได้อ่านหนังสือมากยิ่งขึ้น มีความสนใจที่จะเรียนรู้เข้าห้องสมุด หาความรู้เพิ่มเติม และต่อยอดความรู้ที่ได้จากนิทานหนังสือที่เขาเลือกอ่านได้ค่ะ ซึ่งต้องขอขอบคุณโครงการนี้มากเลยนะคะ ที่ทำให้นักเรียนโรงเรียนบ้านหัวแคสนุกสนานกับการอ่านหนังสือภายในห้องสมุดภายในห้องเรียนทำให้คุณครูเราได้มีกิจกรรมสร้างสรรค์ให้กับนักเรียน ในกิจกรรมยามว่างไม่ว่าจะเป็นพักเที่ยง หรือช่วงตอนเย็นหลังเลิกเรียน ที่นักเรียนยังไม่กลับบ้านค่ะ ต้องขอขอบคุณจริงๆนะคะ
สวัสดีครับ ผมเด็กชายนพดลแสงดีครับ
สวัสดีครับ ผมเด็กชายกุลวัฒน์แสงดีครับ
สวัสดีครับ ผมเด็กชายธีรศักดิ์สายเมืองครับ
ผมภูมิใจมากครับ ที่ได้ทำหนังสือนิทานดีๆ ให้ผู้อื่นได้อ่านครับ
ผมภูมิใจครับที่ผมนำความรู้จากหนังสือมาต่อยอดทำเป็นหนังสือของตนเองได้ครับ
ผมภูมิใจมากครับที่ได้ทำผลงานเล่มนี้กับเพื่อนๆและช่วยให้เราสามัคคีกันด้วยครับ ขอบคุณครับ